เมนูของลูกค้ามีมาไม่ซ้ำกันในแต่ละวันนะครับวันนี้เป็นเมนูต้มยำปลาแรดครับลูกค้านำมาให้เราต้มครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วลูกค้าท่านนี้ขอมาสองอย่างครับเอาให้รสชาติเข้มข้นแล้วก็ไม่ต้องเผ็ดมากอันดับแรกเราไปดูปลาของลูกค้าก่อนครับว่าจะตัวเล็กหรือใหญ่ขนาดไหนกะดูจากตัวปลาแล้วน้ำหนักน่าจะประมาณหนึ่งกิโลเดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดก่อนก่อนที่เราจะมาหั่นเป็นชิ้นนะครับหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับเราก็จะตัดครีบออกแล้วก็จะมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดใหญ่นิดนึงกันปลาของเราเละสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับครัวเตยหอมนำเสนอเกี่ยวกับเมนูอาหารตามสั่งนะครับทำได้ขายจริงทุกเมนูเพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้เลยนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับแล้วก็นำไปปรับใช้ให้เป็นสูตรของเราเองสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะทำอาหารตามสั่งครับอยากขายอาหารตามสั่งกดติดตามช่องครัวเตยหอมไว้ได้เลยนะครับทางเรายินดีแบ่งปันทุกเมนูครับ หลังจากที่เราตัดชิ้นปลาเรียบร้อยครับเราก็จะล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปนะครับในส่วนของขั้นตอนต่อไปเราไปเตรียมเครื่องต้มยำกันได้เลยครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงแล้วก็มะเขือเทศครับเตรียมไว้รอได้เลย ผมจะทุบพริกไว้สัก สี่ห้า เม็ดนะครับไม่ต้องเผ็ดมากแล้วก็ต้นผักชีใบยาวสักสองต้นหั่นไว้รอได้เลย หลังจากที่เราเตรียมเครื่องปรุงทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเปิดไฟตั้งกระทะได้เลยครับใส่น้ำลงไปสัก สองถึงสาม กระบวยก่อนพอน้ำของเราเดือดได้ที่ก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปได้เลยหลังจากนั้นเราก็จะจัดเรียงปลาของเราลงให้ทั่วกระทะนะครับอย่าพยายามอย่าให้ทับกันปลาของเราจะได้สุกพร้อมๆกันครัวเตยหอมมีข่าวดีมาบอกเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับครัวเตยหอมยินดีโปรโมทสินค้าให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับโดยไม่คิดมูลค่าเรายินดีจะโปรโมทให้ทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวนะครับโดยมีหลักเกณฑ์แค่สามข้อดังนี้ข้อแรกต้องเป็นสินค้าเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับไม่ว่าจะเป็นของสดหรือของแห้งก็ได้ส่วนข้อที่สองต้องเปิดร้านกับ Shopee นะครับเพื่อให้เราติดตะกร้า Affiliate ได้ส่วนข้อที่สามสำคัญมากๆครับค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำต้องขอ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคลิปที่อัปโหลดขึ้นไปแล้วครับจะไม่มีการลบคลิปใดๆทั้งสิ้นนะครับไปดูต้มยำปลาของเรากันต่อเลยครับผมจะใส่เครื่องต้มยำสองก้อนนะครับสำหรับปลาประมาณหนึ่งกิโล ปรุงรสด้วยน้ำปลาประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะครับแล้วก็น้ำมะขามเปียกสักครึ่งกระบวยครับใส่ไปก่อนถ้าไม่เปรี้ยวยังไงค่อยมาเพิ่มทีหลังก็ได้ส่วนผงนัวก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็เอาตามสะดวกเลยที่ร้านไม่ค่อยชอบใส่ครับสำหรับเรื่องเวลานะครับเราจะใช้เวลาในการต้มประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับอย่ามากไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวปลาของเราจะเละเกินไปหลังจากที่เราปรุงรสชาติเสร็จแล้วครับเพื่อนๆก็ชิมรสชาติให้เรียบร้อยนะครับเปรี้ยวเค็มยังไงก็เติมเอาได้เลยอย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดมีสินค้าอยากจะให้เราโปรโมทเรายินดีนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับติดต่อมาที่เบอร์โทรนี้ได้เลยถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครัวเตยหอมด้วยนะครับขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับขอบพระคุณสำหรับทุกการรับชมครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเพื่อนสมาชิกทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยครับขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามาอุดหนุนนะครับครัวเตยหอมขอขอบพระคุณมากๆครับ